สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูประภาพร กับรายวิชาภาษาไทยเช่นเดิม ครั้งที่แล้วนะคะครูพานักเรียนเรียนเรื่องอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ ประโยคสามัญนะคะ ยังจำเนื้อหากันได้ไหมคะลูก ประโยคสามัญเนี่ยทบทวนดีกว่าให้อย่างนั้น ทบทวนกันเลยนะคะนักเรียน ประโยคสามัญเนี่ย มีส่วนประกอบกี่ส่วนเอ่ย กี่ส่วนคะ ก่อนที่คุณครูนะคะจะพานักเรียนเนี่ยเข้าสู่บทเรียน วันนี้คุณครูมีเพลงมาให้ร้องนะคะ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่าคำคล้องจอง เดี๋ยวเราไปร้องพร้อมๆกันเลยค่ะ คำที่มีสระเดียวกัน สะกดเหมือนกันคำนั้นคล้องจอง อ่านเขียนบทร้อยกลอง อ่านเขียนบทร้อยกลอง มีคำคล้องจองนั้นเป็นสำคัญเช่นวันจันทร์นั้นฉันฝันคางคกตกไปในบ่อ คุณพ่อก่อไฟในเตา คุณพ่อก่อไฟในเตา จำไว้พวกเรานี่คือคำคล้องจอง จำไว้พวกเรานี่คือคำคล้องจอง เป็นกันอย่างไรบ้างคะเด็กๆ พอจะร้องได้ไหม ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยค่ะ คำคล้องจอง เดี๋ยวนักเรียนนะคะมาดูที่ความหมายกันก่อนนะคะ คำคล้องจองเนี่ยหมายถึงคำที่มีสระเดียวกัน หากมีมาตราตัวสะกดเนี่ยก็ต้องอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เดียวกันนะคะ โดยอาจมีเสียงวรรณยุกต์เนี่ยต่างกันก็ได้ เหมือนในเนื้อเพลงเลยคำที่มีสระเดียวกัน แล้วก็ตัวสะกดเนี่ยจะต้อง เหมือนกันด้วยนะคะ มาตราตัวสะกดเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะคะ มาตราตัวสะกดเนี่ยมีกี่แม่รู้หรือเปล่า มาตราตัวสะกดคืออะไรก็ไอ้พวกแม่ กลแม่กลมแม่กดกบ เกล เกยต่างๆนานานะคะ จำได้ไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนเนี่ยจะยังนึกภาพไม่ออกว่าคำคล้องจองเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไป ดูกันต่อเลย ครูจะให้นักเรียนนะคะมาเริ่มดูจากคำคล้องจองที่มีสระเดียวกันเอาเริ่มจากง่ายๆก่อนสระเดียวกัน เช่นมาดูค่ะครูยกตัวอย่างสระอาสระอาคำคล้องจองนะคะ ที่เป็นเหมือนกันก็คือมีคำว่าอะไรบ้างที่ใช้สระอาก็คือขาลานาป้าตาอะไรอีกคะบ้าได้ไหมบ้าก็ได้ อะไรอีก ท่าได้ไหมท่าก็ได้นะคะ ต่อมาสระอีสระอีอะไรบ้างที่ใช้สระอีคำว่าอะไรคะลูก เอาสระก่อนนะไม่ต้องตัวสะกดยังไม่เอาคำว่ากีสี แล้วก็มีสีอีกแล้วก็ขี่แล้วก็ตี แล้วก็อะไรอีกคะนักเรียน ปี่ได้ไหมปี่ก็ได้นะคะอะไรอีกที่เป็นสระอี อีได้ไหมอีก็ได้ อะไรอีกคะ เยอะแยะมากมายเลยต่อมานะคะสระเอื้อมาดูสระเอือมีคำว่าอะไรบ้างไปดูค่ะมีคำว่าเกลือเขือเจือ เผื่อเพื่ออะไรอีกลูก เรือได้ไหมเรือก็ได้ ง่ายๆแบบนี้เลย นะคะ ต่อไปนะคะเป็นคำคล้องจองที่มีสระเดียวกันเหมือนเมื่อกี้แหละ และมีมาตราตัวสะกดแม่เดียวกันด้วย นะคะอันนี้เมื่อกี้มีแค่สระที่เหมือนกันแต่เมื่อกี้ไม่มีตัวสะกดแต่ สไลด์นี้นะคะจะมีตัวสะกดเพิ่มเข้ามา เช่นนะคะสระอา ที่มีตัวสะกดมาตราแม่กดนะคะเช่นคำว่าอะไรบ้างสระอาใช้สระอาแต่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กดเช่นคำว่า กาด ปาดพลาดญาติอะไรอีกคะลูก อะไรอีกคะ อาจได้ไหมอาจก็ได้ศาสตร์ได้ไหม ศาสตร์ก็ได้ สออาดอศาสตร์ ใช่ไหมคะลูกอาจออาจออาจเหมือนกันอะไรอีกคะ ขาดได้ไหมขออาดอ ขาดนี่แหละคำที่มีสระ แล้วก็มาตราตัวสะกดแม่เดียวกันเนี่ยไอ้คำพวกเนี้ยเขาเรียกว่าคำคล้องจองกันนะต่อมามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ สระอที่มีตัวสะกดมาตราแม่กลนะคะ อันนี้เช่นคำว่าอะไรสระอกลอนกลอนเช่นคำว่ากลอนขอนผ่อน ป้อนอะไรอีกคะ บ่อนได้ไหมบ่อนก็ได้ อะไรอีกลูกอ้อนได้ไหมอ้อนก็ได้ นะคะมีอีกไหมสอนใช่ไหม เยอะแยะมากมายเลยนะคะงงไหมลูก ไม่งงนะ ต่อมา ตัวอย่างที่สามสระโอ ที่มีตัวสะกดมาตราแม่กกนะคะสระโอมีตัวสะกดมาตราแม่กกเช่นคำว่า กบ ขบ จบ หลบ คบได้หรือเปล่า คบก็ได้ อบก็ได้ มีอีกไหม อ่ะ งบก็ได้ เยอะแยะเลย งบนะ งบนะลูก งออกบองบ ทีนี้ นักเรียนลองนึกซิ มีอีกหลายอย่างเลย ครูจะขอยกตัวอย่าง สระอะไรดี สระเอื้อ นะคะ สระเอื้อ ที่มีมาตราตัวสะกด แม่กล สระเอือ มีตัวสะกดมาตราแม่กล เช่นคำว่าอะไรคะลูก เช่นคำว่าเรือน อะไรอีก อะไรอีกคะ เพื่อน เขื่อนได้ไหม เขื่อนก็ได้ อะไรอีกคะ เกลื่อนได้ไหม เกลื่อนก็ได้ ใช่ มันมีมากมายเลย คำคล้องจองเนี่ย ถ้าเราเรียนไปเนี่ย มันจะสนุกมาก เพราะนักเรียนเนี่ยจะหาคำมาต่อมาต่อมาต่อนะคะ อ่ะ สรุปว่าวันนี้นะคะ ครูนำคำคล้องจองมาฝากเพียงเท่านี้ นะ และวันนี้มีการบ้านด้วยนะลูก เป็นใบงานเกี่ยวกับคำคล้องจองนี่แหละนะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ยเติมคำคล้องจองให้มันถูกต้องนะ โดยครูจะมีคำมาให้ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วก็เช่นเดิมนะคะลูก นำส่งคุณครูประจำชั้นนะคะให้เรียบร้อย แล้วคาบหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ